เราขอไว้อะไรให้กับ ที วีแมน กดสวิตช์อยู่ อันนี้คือเกิดปัญหาใหญ่ทุกคน ก็คือเนี่ยมันไม่โจมตีนะ แขนกลมันหักอะ โอเคปล่อยทิ้งก่อน คือเราจะบินหนีนะ ปิ้ว โคตรแรง โอ๊ยปิวไกลจัด เออเออ ยิง ปิ้ว ปุก เรียบร้อย สวย สวยครับสองพี่น้อง โอเค ซึ่งกูจะยิงเชือก เรามีเชือกอยู่ไหม เชือกหายหมดหรอ หายหมด หายหมด เฮ้ย ไม่หมดนะ มันมีอยู่อันนึงอะ มีอยู่อีกอันนึง เราจำไม่ผิด กำลังจะกดเลย นี่ ลอยไปหา โอเค เราจะต้องลอยไปอีก ลอยไปอีกชุดใหญ่ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ตึก ลงมาแบบนุ่มนวลกับแอตโตทอยเล็ต เฮ้ย ดึง กด กด กดสิ กด ดึงมัน วิว ดึง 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 เต็มตัว ดึง ปิ้ว นี่คืออันแรก เฮ้ย ชึบ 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 โอเค สวย อีกแล้วเหรอ จะเป็นอะไรกันนักกันหนาวเนี่ย ไม่โดนเหรอ ติดอะไร โอ้โห ติดโคตรยาวไกล ลอย โอเค สวย ที่เรายึดกับมันไว้อยู่ ไว้ก่อน กลับบ้าน กลับบ้าน แอตโตไม่ไหว แอตโตไม่มีปืนอะ แอตโตไม่มีปืนไม่ไหวฮะ ต้องมีปืน ตึก ตึก ชึบ ชึบ โอเค เจ้าแอตโตไม่ไหวนะ แอตโตกากเกิน บายบุย แอตโต มา ต่อไปตาคิวพี่ ไททันคาเมล่าแมน พี่เทพตอนลุงจีแมน โอ้ยเสียงเป็นไรเนี่ย <coughs> พี่เทพตอนลุงจีแมน อี พี หนึ่ง นะ ตอนลุงจีแมนมาใหม่ๆเลย ตอนนั้นคือแบบเราโคตรดีใจ แต่ตอนนี้ไม่ต้องดีใจ มา ออกโลก็แล้วกัน ออกโลแทนนะครับ รถไฟใส่ยา นี่บินได้ ตีลังกาไปหนึ่งตลบ ลอยแบบนิ่งๆ ว้าไปอีกหนึ่งช็อต ตีลังกาไปอีกสองช็อต เบรกอย่างสวยๆ กดเดินหน้าไปหน่อย หมุนตีลังกาไปหนึ่ง เตรียมตัวกดยิง เรียบร้อย ข้าศึกเราหายไปแล้วหนึ่งคน อีกคนหนึ่ง บินหนีสิครับ นี่ หลบแบบดิจิตอล ชึบ สวย โอเคเขาบิน บินไหม ไม่บินฮะ เขาพังฮะ เขาพังจริง เสียดายด้วยเพื่อน ไม่รู้จักเขาว่าเสียดาย มันบิน แรง แรงมา โอเค เดี๋ยวมันก็กลับมา มันไม่รอดหรอก แอบเนียนๆในการล่องหน ไม่เอา กลัวเขาเห็นระบบภายใน ชึบ โอเค ในนั้นจะมีคน ถ้ามันปลิวได้ ถ้ามันเร็ว แรงก็ชัด ชัดเจน มันหมุนได้ไง ต้องมีคนแหละ เฮ้ย มี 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 อุ้ย เราหลุด ช่วยแล้ว หลุดนานด้วย เห็นหลุดโคตรดี หลุดอะไรตอนนี้ โอเค เราจะมาหลบหลีกแบบเขา ไม่ได้ เพราะเราเป็นพี่ไททัน เราต้องเก่งอยู่แล้ว หลบแบบดิจิตอล ไม่อยากลอย แต่อยากบิน เรียบร้อยลงจอดแบบสวยๆ หมุนตีลังกาสิบสองตลบ หยุดไอพ่น กดเดินนะ อุ๊ย ใครวะ ใครอะทุกคน หนี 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 หนีสิเฮ้ย บิดเลยก็ได้ สีแดงไม่มี โอเค โอเค ตีลังกาฮะ ใครอะปืนเหรอ ปืนบัตเตอร์เจอไททันคาเมล่าอ่ะมาดิ มาดิ ปืนบัตเตอร์ คิดว่ากลัวหรือไง หันปืนเหรอ หลบก่อน บินหลบ นี่ยิงปืนได้บนไม่ได้ดิ ยิงปืนไม่ได้ดิ ฮ่าฮ่า นี่ไง มาดิ ยิงปืน มาปืนปืนไม่เก่งกลัว ปืนคิดว่าใช้กลัวเหรอ โอ้โห กล้าอุ๊ย อุ๊ยมันร้ายว่ะ มันร้ายมันร้ายไอ้สุ่มมันร้ายเอาหน่อยหน่อยได้ไหมอ่ะ สีเขียวเอาทีวีแมนไป พี โอ วี เอาตัวพี่ใหญ่ไปเลย พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ใจเกเร ชูดาบขึ้นพร้อมต่อสู้ สุสุวันเนื้อสุดลึกซะ นี่เบรกท่าสวยยิงปืนไฟขมำส่งเฉง ไม่โดน จอทีวี อาบแสง มันก็จะหยุดตัวเราก็หยุดให้ได้ หนีสิครับรออะไร ชึบ ตารางหมากข้อเหรอ โอเค พี่ไททันคาเมล่ายังอยู่ เราว่าน่าจะไม่ไหวอะ ทุกคน ทุกคนเราต้องไปเอาไอ้ที่ดึงมา เราลืมเอามา โอเค อุ๊ยอุ๊ยติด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 โอเค กลับหลังหันสวยๆ ชึบชน ชึบสวยโหดันพี่แอตโตมาถอยหลังมาไกลจัง เราจะมาเอาพี่ไททันคาเมล่ากลับไป ให้อยู่เหมือนเดิม โอเค เราว่ารอด พี่ไททันคาเมล่า พี่ไททันคาเมล่า ไป เจอพี่ไททันคาเมล่า วู้ บินต้องบินอันเนี้ยไม่ไหว ถ้าไม่บินนี่ไม่ไหว คือเราต้องกลับหลังมันไปตรงเนี้ย เขียนแอตโตยังอยู่เลย เนี่ยเขียนแอตโตยังอยู่เลย ชิปแต่ เฮ้ยเขาตาย เขากด ทำไมเขาหาย เฮ้ย ดึง เร็วขึ้นมา พี่ไททัน คาเมลู สละชีพเพื่อหัว ไม่เป็นไร มาแต่หัวก็ได้ ทุกคน มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพี่ไททันคาเมล่าขยับไม่ได้ นี่ไง ได้แล้วทุกคน ได้แล้ว ชึบ งั้นเอาอย่างนี้เราสลับคนกันแทน ให้ ให้เราเอาพี่ไททัน คาเมล่ามาลากหัวทีวีแมนไป โอเค ขึ้น นั่งเก้าอี้ เร็วๆ โอเค สวย โอเค ปิด โอเค ขยับได้แล้วทุกคน ไป เดี๋ยวค่อยมาลากต่อ ชึบ โอ้ย หัว หัวมันหนัก ตอนนี้คือเราลากเขามาแล้ว พีทีวี ชึบ โอเค ตอนนี้ ทีวีแมนคือได้แต่หัวนะ แต่ลำตัวยังไม่ได้ ไป เอากันต่อ ชึบ มาแขน แขนมา แขนมาแล้ว ติดแขนมาเลยครับ พี่ทีวีแมน เดี๋ยวไปหยิบรางมาให้
สวัสดีค่ะ
ต้องบินนะทุกคน ไม่บินไม่ได้ ชึบ หมุนแบบ สามร้อยหกสิบ องศา อือเตะพื้นไปหนึ่งช็อต ลงเบาๆเบาๆ
ลูกค้าอ่านใน Shopee ใช่ไหม ลูกค้าคลิกไปดู Shopee มันหมายถึงสินค้าตัวไหน อย่าไปดูรูป อย่าไปดูรูปมันหลอกได้ หมายถึงว่าสินค้าในนั้นอาจจะแค่ใบเดียว
ชึบ เอาแต่ตัวมา
หรือว่าสองใบ หรือว่าเป็นไซส์ขนาดไหนให้จิ้มเข้าไปดู
ดูเลย แก้
อย่าไปดูราคาใต้รูป
ลำบากไหม
เพราะว่าทุกร้านใน
ไม่สงสาร
Shopee อะเอาราคาที่สุดที่ถูกสุดในกลุ่มของร้านนั้นน่ะเอาออกมาโฆษณา แล้วลูกค้าจิ้มไปดูได้เลยค่ะ จ้าดีค่ะ
ได้แล้วทุกคน ทุกคนดู ได้มาแล้ว มันลำบากก็คือมันหนักข้างหนึ่งอะ โอ้โห อันนี้ลำบากจริง เราค่อยๆ เออ ลงเลย ลงเลย โอเค ภารกิจช่วยพี่ทีวีแมนสำเร็จครับทุกคน วู้ หนักจัง เอ ทีวี แมน ฉันเอามาให้แกแล้ว อย่าหนัก หนัก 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 มันหนัก มันหนัก ทีวีแมน ทำไมแกหนักอย่างนี้ ก็ฉันหนักหนักจะตาย เยอะ เข้าไป เข้าไปไอทีวี เย้ เย้ เรียบร้อย เพพีทีวีมาเสร็จแล้ว เย้ ชิวๆครับ พีทีวีแมนน่าจะต้องไปอัปเกรดมาใหม่ ส่วนในเจ้าเนี่ย ก็ให้มาดูหัวล้ออีก ให้อย่างนี้นี่ ทุกคนถ้าทุกคนเป็นทุกคนจะเป็นยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นานไปชั่วโมงแน่ บ๊ายบาย.